ดวงดีทำนายฝัน ฝันเห็นฉลาม ฝันเห็นฉลามทำนายว่า คุณจะได้รับข่าวดีจากญาติมิตรผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุ ถ้าเป็นลาภมักจะเป็นข้าวของหรือหน้าที่ในการงาน มิใช่เป็นโชคลาภทางด้านการเงิน ในช่วงนี้หากคุณจะพูดอะไรก็ระวังให้ดี เพราะคนอื่นจะเข้าใจตรงกันข้ามกับคุณ คุณจะมีโอกาสพบปะสังสรรค์กับเพื่อนเก่า หรือมีงานสังคมอยู่บ่อยครั้ง มีเหตุวิกฤตเกิดขึ้นเล็กน้อย ทำให้กิจวัตรประจำวันไม่ราบรื่น ฝันเห็นฉลามดวงความรักทำนายว่า คนมีแฟนระวังมีปากเสียงกัน ให้หาเวลาผ่อนคลายและเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ผู้ที่มีคนรักแล้ว จะได้ของขวัญที่ถูกใจจากคนรัก คนรักก็เอาใจเก่ง พูดจาหวานหู ดูแล้วน่าอิจฉา คุณอาจจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับแฟนคนอื่น โดยไม่รู้ตัว จนเกิดปัญหาบ้านแตกได้ ฝันเห็นฉลาม ดวงการเงิน การงาน ทำนายว่า คุณจะต้องระวังเรื่องคำพูดเป็นพิเศษ มีโอกาสที่จะเกิดเรื่องขัดแย้ง จนถึงเป็นปากเสียงกันได้ ให้ยิ้มและคิดดี พูดดีเข้าไว้ แล้วจะได้โชคได้ลาภอย่างที่คุณไม่คาดคิด คุณต้องแบกภาระงานหลายอย่าง แต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ อยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก อย่างไรก็ตาม คำทำนายก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมชีวิตเรา แต่เราควรปฏิบัติสิ่งที่ดีควบคู่กันไป ถึงจะส่งเสริมกันให้เจริญเกิดผลมากขึ้น สุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีดวงที่ดีและโชคดีกันทุกคนค่ะ